เริ่มต้น Trip ได้ เย่
แล้วแยกคนเดียว
เย่คนเดียวเลยอ่ะ
ก่อนบอกอยู่
พี่เป็นคนนิ่งๆจริงๆด้วย พี่ลองเย่กับพลอยสักรอบหนึ่ง หนึ่ง สองสามเย้
Energy สุดแล้วพลอย
การมาครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าคลิปเนี้ย
อืม
ที่เราจะแบบถ่ายอยู่อ่ะ
อืม
มันคือคลิปที่น่าจะเป็นคลิปที่จริง
อืมอืม
ที่เอาตัวตนพลอยจริงๆออกมาได้แบบเยอะมากๆคลิปนึงเลยอ่ะเพราะว่ามันคือการแอบถ่ายในหลายๆช็อตที่แบบพี่ไปตั้งกล้องถ่ายแล้วพลอยไม่ได้สนใจกล้องด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม ใช่ อ่า ใช่ใช่
แล้วเราไม่ได้คิดเพื่อจะ entertain ใครอ่ะ
อ่าอ่า
เราแค่แบบเป็นตัวเราแล้วก็แค่มีคนมาแอบถ่ายกล้องอะไรเงี้ย
เออ
เรารู้สึกว่าคลิปนี้มันคลิปที่ค่อนข้างจะ real มากๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็การมากับพี่ครั้งเนี้ยมันทำให้เราเห็นอะไรที่รู้สึกว่าการเที่ยวเราอ่ะหรือการถ่ายคลิปอะมันต่อยอดไปได้ในแบบ
อ่า อืมอืม อืมอืม
อะไรที่มันแบบได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ย
อืมมันเหมือนแลกเปลี่ยนไหม พอมันแลกเปลี่ยนแล้วแบบเอ้ยพี่ก็รู้สึกว่าพี่ขาดอะไรไป
เป็นน้ำตาจะไหลอะพี่ขวัญเข้า
ขวัญข้าว พี่ไปรับออเดอร์ก่อนนะ
เดี๋ยวไม่ใช่ นั่งมาประมาณ40นาทีโอ้ยชั่วโมงกว่าแล้วตั้งแต่10โมงใช่
เหรอ
เริ่มเมื่อยเหมือนกัน
ต้องรีบร้อน เอาละถอยออกไปจากคีย์บอร์ดเดี๋ยวก่อนเราแค่พยายามจะช่วย
ตลกว่ะพลอย เอาไหนไหนวากโชว์ดิ <laughs> ใครสอนมานะ
พี่ก้าวจิรายุเขาบอกว่าต้องหายใจเข้าเราจะให้มันจะมีเสียง
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเรียกวากดูด
วักดูด
ใช่ใช่
วิธีไม่ทัน แก๊ป แก๊ป
เออ Search Navigator ครับ
ถ้าไปไวๆก็เลี่ยงเมือง
อ๋อครับ
เลี่ยงเมืองนครสวรรค์ก็เร็ว ถ้าเข้าเมืองก็จะช้าครับ
หลับไปหลายตื่นมากพี่
ดีว่าล่ะ
มันวูบแบบ วูบไปเลยอ่ะ
เห็นละ ไหนนะ
เขาลูกนั้นแน่เลย
เออสวยอ่ะ
เออเออเออโอ้โหโอ้โห เออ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  ออบล้อ โอ้โห โอ้ย โคตรมัน โอ้ยดูเขาที่สูงมากเลย ว้าว โอ้ยนั่นไงธงอยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
เราต้องขึ้นไปบนยอดนั้นแน่เลยอะ
อ่า
แล้วตอนเช้าเราต้องฝ่าฝูงลิงแบบมืดๆนะพี่
ลิงหลับอยู่
เราอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเค โอ้ยดูนู่น เพื่อนแอบมองเราเต็มเลยอะ
เฮ้ย
มีคน ขวางทาง พี่ต้องไปทางนี้เฮ้ยทางได้อยู่นี่ไง
อ๋อไม่ได้ยาก
เดินง่ายอยู่นะ ว่าแต่เรานอนไหนกันวันนี้
แวะวัดแถวนี้ดูว่าสองวันมา
พี่เบน บางทีเราก็ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้ อ่ะไปะ วัดก็วัด
เป็นไงดีพลอยวันนี้
ไม่เคยนอนวัดเลยค่ะ
เขาอยากมี
หนูยังไม่เคยนอนนี่เนี่ย
ไม่เคย
อยากมีประสบการณ์นะฮะ
นี่แน่นี่แน่
โอ้ยไม่ต้องกลัวแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวมีพระเขาก็มานอนกับยาย
โอเคครับพ
มีพระเนนพระองค์หนึ่งเนนองค์
ระมาก็จบเลย เนาะ
ต้องพ่อจอย
เดี๋ยวคืนนี้เราก็ไปไหว้หลวงพ่อซะหน่อยเนาะ
ไปไหว้กราบหลวงพ่อก่อนบอกเล่าหลวงพ่อจ้ะ
บอกว่าเราขอมา
เออเนาะ
นอนพัก
นอนค้างคืนนึงนะ
โอ้ยตั้งแต่พอ 20เขาพอมรณภาพเป็น20
จะได้นอนสบายๆ
กว่าปีแล้ว
อ๋อมรณภาพ20 กว่าปีแล้วยายบอก
ที่เองเคยได้ยินข่าวลิงไหมเล่า
ข่าวอะไรนะยาย
ลิง
ลิงอะฮะลิงทำไมอะยาย
วานอนวานอนเองไม่ได้
อ๋อลิงยักษ์เหรอ
อ๋อลิงยักษ์
แล้วเมื่อกี้ผมไปตามหายังไม่เจอเลย
ก็เนี่ย ไม่มีอะมันไม่ยังเขาไม่ออกแล้วเนาะ
เอาฉันไม่ได้อยากนอน ว่ะ
ไอ้
คุณจะบอกว่าพรุ่งนี้อีกได้ไหม
โอ้
พอดีพาน้องสาวมาเที่ยวฮะ
อ๋อดีแล้วดี
ครับ <laughs> แล้วก็แบบอยากแวะ นอนใกล้ๆก็แบบเห็นวัดเนี่ยปกติก็ผมไม่เคยนอนขออนุญาตหลวงพ่อก็นอนวัดอื่นๆเงี้ยฮะ ก็เลยเอาแวะมานอนตรงนี้เดี๋ยวตอนเช้าเราจะได้ขึ้นไปดูแสงพระอาทิตย์ที่เขาหน่อทัน
อ๋อ
ทุกคน โอ้ยปากซีด ตอนนี้คือแบบ ว้าว90 องศา พี่เบนแล้ว
สบู่ผ้าเช็ดตัว มีอะไรอีกไหมน้ำ
ว่าไงลูกสมุน
<laughs> ใครสมุนใครวะ
พี่สมุน
พักก่อนดิ
คือแบบหิวน้ำมาก ปิดจ้า
อ้าว ไปข้างหน้าแล้วกัน
โอ้ยคือเราอ่ะจริงๆเราผ่านร้านกาแฟมาหลายร้านมากแล้วเราคิดว่าเราต้องหาร้านที่แบบว่ามีแอร์
เออ เออ
เพราะเราอยากตากแอร์มากร้อนไม่ไหวแล้ว
ไม่บ่นดิ ด้วย
<laughs> วันแรกยังพอทน วันที่สองเริ่มท้อแท้ พี่เบน มา
<laughs> ไปไปไป ทำไมเราไม่เที่ยวแบบชิคๆบ้างอะ
เออทำไมพี่ลองเที่ยวแบบ
แบบคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
คาเฟ่นอน
ถ่ายรูปบนแบบเก้าอี้เปลอะไรอย่างเงี้ย สวรรค์ชัดๆแอร์แบบเนี้ย
รู้สึกปีนเขายังไม่เท่ขนาดนี้เลย
ไม่คิดว่าจะมีนะ เออ ตอนนี้เราเท่เหรอ
เรารู้สึกเราเท่มาก
ตรงไหน
ทรมานมากเฮ้ยแต่เรารู้สึกถึงความกลิ่นอายของ biker อย่างสุดซึ้ง แต่ต้องไม่ใช่ฤดูนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยเขาใส่ทองมาให้ด้วยอะพี่
ทองคำเปลวเหรอปิดทองหลังสตรอเบอรี่อ่ะ เออ
ดูดิเขาใส่ทองมาให้ด้วยอะ
อืม
กินแบบกาแฟอะไรอย่างงี้ดิ
กินไม่เป็นไงไม่ค่อยกินกาแฟ นี่เหมือนแบบ ทรงเจ๊มาก แก้วอ่ะ กินแบบเจ๊เจ๊หน่อย เจ๊ป่ะ
เก๋
เออเดี๋ยวก่อน
ไม่เหมาะกับ biker เลย
เบาหวานขึ้นตาเลย ตอนนี้ก็หน้าร้อนป่ะเหรอพลอย
พี่ไม่น่าถาม
หน้าร้อนอ่ะเนาะ
โอ้โห โอ้โห
ไม่แต่เบาหวานพี่ขึ้นแล้วตอนนี้ ไปกินนะ
โอ้ยผ้าเช็ดตัวตัวเองก็โอ้ย แบวซะเหลือเกิน ไม่ได้เข้ากับรถพี่เลย ทางนี้ปะ
อุทยานนะครับ
เป็นบัตร อันนี้เป็นบัตรเข้าทุ่งอุทยาน อันนี้เป็นอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วสองคน
ครับ
ป่ะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันก่อนแล้วก็เตรียมตัวกันขึ้นบนยอดเขา
ล่องเรือตะ หมื่น
Let's go โห
เย่
ทุกที่ต้องมีไอโบเดินตาม ชื่อโบ ไอโบ อยู่ทุกดอยเลยนะเราเนี่ย
คนละตัว
หนอคนละตัว โอ้นี่พี่เท้าเปล่ามาเลยเหรอคะ แล้วว่านี่น่าจะเป็นคลิปที่เรา โบ๊ะบะน้อยที่สุด เหมือน energy เราที่มันพุ่งเงี้ย เจอพี่เบนที่แบบอย่างเงี้ย มันก็เลยปรับให้อยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงกลาง โอเคค่ะ อยากกินน้ำมากเลยตอนนี้ พี่เบน มานี่แล้ว มันต้องยืนแบบอย่างเงี้ย
เด็กตีดอ่ะเข้าใจเปล่า
แบบอย่างเงี้ย
เออ อะไร เหมือนหูหมาชิสุอะ เหมือนนะ
แล้วคือได้ผ้าเย็นเป็นสีชมพูด้วยไง
แต่พี่ก็ไม่เคยเที่ยวหน้าร้อนแบบนี้นะรถ Trip อ่ะ
เอาเหรอ
เออก็แบบเออ
เราพี่เที่ยวทำไมอะ
แสบดี <laughs> ถ้าแก๊ปวันมันได้พอดี
เออใช่ใช่
เออส่วนใหญ่ก็นั่งหน้าหนาวหน้าฝนอะไรเงี้ย
เออมันต้องเที่ยวหน้าหนาวอ่ะ
ใช่ แต่นี้ก็โอเคอ่ะพี่ว่ามันก็ไม่ได้โหดเกินไป
อืม
แต่ว่าก็สงสารพลอยเหมือนกัน
เราว่า <laughs> เพราะว่ามันโหดมากเลย
<laughs> สงสารพลอยที่แบบต้องนั่งแบบเจอแดดจนหมดสติไปอะไรเงี้ย
เออตอนกลางวันคือแบบพี่ไม่ไหวแล้วพี่แบบหาน้ำไม่พลอยด่วนแต่ว่าขอเป็นน้ำที่มีแอร์ด้วย
เออเออ อืม อ่าอ่าคืออย่าเรียกว่าหลับไปอ่ะเรียกว่าหมดสติอะ
เออ หมดสติ
เออ
แต่ชอบความที่พี่อะซื้อพาเชตโตสีชมพูมา
เพราะเห็นชอบสีชมพูไง
มีความแบบซื้อมาแล้วแบบ สีชมพูโอเค
ก็เห็นอะไรก็ชมพูหมดเลย
ไม่คือกระเป๋าเดินป่ามันจะมีแต่สีแบบเทาสีดำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อ๋อ ต้องสว่างสว่างหน่อยฮะ
เอออยากให้มันแบบเป็นสีที่มันสดใสหน่อยแต่สีแดงมันก็
อ่าอ่าอ่า
mass ไปคนใช้สีแดงเยอะ
อืม
เออก็ชมพูก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วรองเท้าแตะทำไมต้องชมพูอะ ที่เพิ่งซื้ออะ
ก็มันน่ารัก
ก็ชอบสีชมพูป่ะ
แต่เอาจริงพี่ก็ไม่ได้เป็นคนนิ่งๆนะ
อืมพี่เป็นคนไง
พูดเยอะ
เออเฮ้ยพี่คุยเก่งนะ
เอาคุยเก่งนะ
เออ
คือตอนแรกอะเห็นในคลิปแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยพี่เขาต้องแบบอินดี้แน่เลยต้องเงียบต้องนิ่งเป็นแบบว่าบทกวี
เออเออ แบบขึ้นมาปุ๊บแต่งกลอนสุนทรภู่อยู่ข้างบนเลย
เอออะไรอย่างนั้นต้องแบบว่าเป็น feel แบบว่าถึงที่หมายหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านหรือว่ากำลังจดบทความที่เราได้มาจากการเดินทางในครั้งนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้คิดอย่างนั้นจริงๆเลยฮะ
เออต้องเป็น feel ที่แบบเฮ้ยเราจะเข้าได้เพราะว่าพี่เขาต้องไม่คุยแน่เลยอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่พอไปเมื่อวานก็
เออ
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 เหมือนได้ละลายตั้งแต่เข้าวัดละ ไม่ธรรมดาว่ะคนนี้
เออ
พาเข้าวัดนี่ก็ไม่ธรรมดา
ธรรมะไม่มองแบบธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ย
ไม่
<laughs> ไม่ใช่ละ
นี่กี่โมงแล้วอะ สามทุ่มครึ่ง
เหรอ
เออ6 โมงทุ่มสองสาม 3 ชั่วโมงครึ่งอะนั่งคุยกันอะ
โห
คุยอะไรเยอะแยะสวัสดีเดือนใหม่พี่วันที่1
นี่
มีนา
เอาเหรอเออว่ะมันข้ามเดือนมาแล้วนี่ว่ะ
ขอให้เป็นเดือนที่ดีของพี่
จะเป็นเดือนที่ดีของพลอย
สาธุนี่คือ mango มะม่วงภาษาอังกฤษชื่อ
Mango
สีเหลือง
Mango yellow
มีด
knife
อีโต้
<laughs> อะไรเขา
ในขณะมะม่วงเรายังมีมุกได้
โธ่ เออ
เรานี่ เป็นคนเก่งด้าน มุกตลกจริงๆในสมัยมหาลัยเนี่ยเพื่อนๆเรียกพลอยว่า
เออไปเล่นตลก อ่า ว่า
คนตลกที่สุด
เหรอ
ใช่
แล้วเราภูมิใจอ่ะ
ไม่
อ้าวทำไมอะ
เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง
อ๋อ
บิดทะลุฟ้าดูดมาทะลุฟอย
ใช่
ลองดูดกินน้ำมัน
กินได้เหรอคะ
กินน้ำ
โอ้
ยัง
อืม
หวานไหม
หวาน
จับก่อนเดี๋ยวนี้
มันเหมือนน้ำหวาน
ใช่อันนี้ไม่ได้มีสิ่งเจือปน
น้ำหวานหอมๆอ่ะ
อ่า
จากของธรรมชาติเรา
<laughs> กินทั้งอันเลยได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> กินแค่ดูดกินน้ำมัน
เดี๋ยวเราก็ติดอันนี้กลับไปด้วยพี่
<laughs>
เอาอีกแล้วอันนี้พลอยไม่ได้เล่นด้วยนะเล่นตัวเอง น่ารักออกไปใส่ลุก เลยตา ด้วยการที่ทริปของเรานั้นมีงบที่ไม่จำกัด
นี่ เอาล่ะ
รวยมาก
โคตรรวย
เราก็เลยเลือกที่จะนอน
โฮสเทลแล้วกัน
ฮะ
โฮสเทล
โฮเทล เรามาถึงเชียงใหม่ แต่ว่าฝุ่นมันเยอะมากๆเลยทุกคนก็เลยเปลี่ยนไปซื้อหน้ากากที่มันกัน PM 2.5
ต้องใส่ด้วยเลยหน้ากากหมอ
ใส่คู่
ไปสองคนเนี่ยฮะแต่ว่าที่นั่นเหมือนมีอีกสองคนอยู่แล้วเหมือนวันนี้มีเข้าไปสองกลุ่มเงี้ยฮะ
ไปทุกคนเราไป ล่อง แพกัน หลายคนบอกว่าหนูคือนักเดินทาง หนูจะต้องเปียกได้ร้อนเป็นตากแดดตากฝน เขาบอกว่านักเดินทาง ต้องทำได้ทุกอย่าง
ใช่เหรอ
ใช่ บอกแล้ว Trip เนี้ยคุณไกจินอะไม่ทำอะไรเลยนอกจากบินโดรน
<laughs>
และนี่คือเรื่องจริง
ก็เห็นชอบถ่ายเหลือเกิน <laughs> ต้องเปิดโอกาสให้น้องๆน้องลูกสมุน
อ่ะ ใครลูกสมุน อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่า มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำที่แท้ถูอุ้ยน้ำแรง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  อัปเดตแต่แล้วทำไมตัวเหลืองเนี่ย
ดีซ่าน
ไม่มีสัญญาณมือถือ บังคับให้ไม่ต้องคุยงาน
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้โหไม่มีคนเลยอ่ะ มีชาวบ้าน
เงียบมาก
เราจะได้เจอคารุแล้ว คือเราได้ยินชื่อเขามานานมาก
อะไรคือคารุ
คารุคือคนที่ Trip เนี้ยที่เราต้องมาออก Trip เขาเนี่ยบ้านเขาอะ
รอคือเจ้าของบ้านใช่ไหม
เออเขาชื่อคารุเนี่ย
ทุกที่จะต้องมีโบมาต้อนรับนะคะทุกคนมาอีกแล้ว เราเอาของขึ้นไปที่บ้านเราดีกว่า
พี่มีข้าวกินไหมครับ
ตอนเย็นเป็น
ตอนนี้หิวเหรอครับ
หิวค่ะอุ้ยมีข้าวกล้องด้วย ไม่ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวลูก
ข้าวเหนียวอ้าว
<laughs> ข้าวกล้องบ้านเธอสิ
ไม่เห็นมันเป็นสีดำ
เอาอะไรเอาข้าวกล้องหรือข้าว
ๆข้าวสวยๆเอ้ยเอาข้าวสวย
ข้าวสวยนะ ข้าวสวยไม่ต้องสวยๆหรอก
เอาข้าวสวย
ข้าวกล้อง
อุ้ยหมูคุโรบุตะ
ไหน
นู่น
หมูดำก็ได้มั้ง
หมูดำคุโรบุตะไง
เอ อ
มันคือหมูคุโรบุตะจริงๆ
เชื่อแล้ว ดีมาก
ว่าไงอะลูก ว่าไงล่ะครับ ว่าไงโบหนึ่ง ว่าไงโบสอง
โลกได้เวลากินข้าวแล้ว
ยินแล้ว
เขาให้มาปลุกกินหมูกระทะ
ง่วง
นอนก่อนไหมแล้วค่อยกิน โอเค
เฮ้ยแต่ตอนแรกก็แบบกังวลนะว่าแบบ
อืม
คนดูก็จะกังวลแหละว่าผู้หญิงผู้ชายไปด้วยกันสองคนอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แต่เรารู้สึกว่าเรามาครั้งเนี้ย
อืม
มันเพื่อเป็นการมาเพื่อถ่ายทอดอะว่าแบบว่า
อืมอืม
เอ้ยถ้าเรามาสองคนมาเจอกันอะมันเหมือนจักรวาลคนละโลกที่แม่งแบบไม่เคยมาเจอกันอะเรามาแบบเป็นมาเวลอะ
อืมอืม อ่า เออ เออ
ปังแล้วแบบมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยคือเรา
แล้วว่าทริปนี้มันต้องกล้าว่ะ
ใช่ใช่มันคือมันต้องแบบ
อืม
เราไม่อยากเอาแบบว่า
เดิมๆความคิดเดิมๆเออ
เพศมาแบบว่าแบบเฮ้ยเราไม่กล้าทำหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
เราก็พอรู้แหละว่าเราสองคนอะมาเพื่ออะไร
อ่า
ขอเศร้าเหรอ
แซบตา <laughs> 10 รอบแล้ว
เดี๋ยวเล่าละมุกเนี้ย
เออ ไปเถอะไปนอนได้แล้ว
เออไปไป